พระพรใดอันประเสริฐ พระพรใดอันประกาศสิทธิ์พระพรใดอันล้ำเลิศพระพรใดอันศักดิ์สิทธิ์ขอจงมาเนรมิตประกาศสิทธิ์ให้เกิดแก่ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายณ กาลบัดนี้ด้วยเถิด
พิธีกรรมที่เราได้ทำกันในวันที่ 31 ธันวาเนี่ยเขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เขาเรียกว่าเทวาตาพีคือทำพิธีในรูปแบบของสายเทพสายพราหมณ์เราจะบวงสรวงบอกเล่าเป็นกำลังวันแต่ละวันละวันละวันไปตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูพระเกศเขาเรียกว่าเป็นการขอเทวาตาพีเทวาคือเทวดาตาพีก็คือบัตรพลีนั่นแหละบัตรพลีที่สะเดาะเคราะห์ออกไปเอาสิ่งไม่ดีออกไปแล้วเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเราจะมีการโปรยดอกดาวรวยที่องค์ปู่องค์ใหญ่คนโบราณก็ถือว่าการโปรยดอกไม้เนี่ยถือว่าเป็นฤกษ์มงคลและรับความเป็นมงคลอัญเชิญองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธปางทำน้ำมนต์สั่งหลอมหล่อปู่องค์นี้ไว้เป็นเนื้อเงินยวงแล้วก็ลงสีทองท่านเห็นมีน้ำมนต์เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสระอโนดาตสระอโนดาตเนี่ยก็จะอยู่ในป่าหิมพานต์เป็นมงคลมีทั้งวาลีกุญชรกินรีกินรางจะอยู่ในอ่างน้ำมนต์เราได้ทำไว้เพื่อทำน้ำมนต์โดยตรงเลยก็อย่างที่เคยพูดไว้ก็คือว่าจะมีทั้งผานไถพลิกร้ายกลายเป็นดีจะมีคดประหลอดและก็มีขวานฟ้าตามตำราวันนี้เราก็อัญเชิญมาทำน้ำมนต์ปู่จะถือเทียนแล้วทำเองเลยพูดง่ายๆก็ปู่เป็นคนทำน้ำมนต์ไม่ใช่ผู้อื่นทำปู่เป็นคนทำ
ให้ญาติโยมมีอายุมั่นฝันยืนยาวนานให้มีวรรณะผิวพรรณผุดผ่องประดุจดังจันเพ็ญให้มีพละกำลัง ดังพญาคชสาร ขอให้ญาติโยมจงเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภมีกินมีใช้จะทำธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นสมความปรารถนาจะคิดลงทุนสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่าได้ถดอย่าได้ถอยทำสิ่งใดขอให้ดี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 ขึ้นไปเรื่อยๆจนตลอดกาลและนานเทิน
และก็ใช้น้ำมนต์จากนั้นหยาดน้ำมหาสังการหยาดน้ำมหาสังคนโบราณก็เชื่อถือว่าไม่ว่าจะเสียงสังหรือสิ่งที่ออกจากสังที่มีนิ้วนารายณ์ทั้งสี่เนี่ยจะเป็นมงคลที่สุดสำหรับบุคคลที่ได้รับและก็รับแจกต่อเงินต่อทองเราก็ได้ทำพิธีบวงสรวงทำพิธีขอพรขอโชคขอลาภตามลำดับไปสุดท้ายเลยก็มีการจุดพลุถวายปู่อย่างที่เราเชื่อกันก็คือว่าต้อนรับสิ่งดีๆความสวยงามความเจริญรุ่งเรืองขออำนาจพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพรชัยให้ญาติโยมทั้งหลายจงมั่งคั่งมั่งมีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้ทำการสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีเจริญดีเจริญชนเจริญโชคเจริญชัยเจริญสุขผลเจริญด้วยธรรมะเสมอสมัยคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จและให้นิราศจากทุกข์นิราศจากโศกนิราศจากโรคนิราศจากภัยสัพพะเคราะห์อุปัทวะเสนียดจังไรสิ่งชั่วร้ายเลวทรามความเศร้าหมองทั้งหลายอย่าได้มาข้องปองประทุษร้ายญาติโยมไปทิศหนึ่งประการใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำมาหากินก็ขอให้เจริญเจริญเจริญในปี67และตลอดไปด้วยเทอญสาธุ